โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของกิจกรรม One Punch Man The Strongest หรือก็คือกิจกรรมกาโร่นั่นเองนะผมที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับผมนะบอกเลยว่ากิจกรรมกาโร่เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมว่าน่าตื่นเต้นนะผมถือซะว่าเป็นการ spoil ก่อนที่ จะถึงวันที่ 12 นะครับผมนะอ่ะกิจกรรมหน้ากิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนะตอนนี้ผมอยู่ใน ช่อง เวียดนามนะครับเวียดนามหรืออเมริกาเนี่ยผมจำไม่ได้นะผมแต่ช่องเขาเนี่ยคือเขาจะมา spoil พวกแบบกิจกรรมของเซิร์ฟจีนจะเข้านะผมนะในไม่กี่วันนะครับผมนะ ก็อย่างแรกเลยที่เราเห็นจากโปสเตอร์ตรงนี้ผมก็คือมันจะเป็นรูปของไซตามะแล้วก็กาโร่ร่างThe Movie ภาคไม่ใช่ The Movie พูดผิด <laughs> อันนี้ร่างกาโร่ในภาค2โหกูก็พูดสไกลเลยฮะ The Movie มันมีด้วย The Movie เท่าที่กูดูยังไม่มีนะ นั่นแหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกกับทุกคนนะคือ มันเป็นร่างของภาค2นั่นเองนะครับผมนะเป็นร่างพันแผลร่างพันแผลนั่นแหละครับผมนะ แล้วก็มีเหมือนเป็นไซตามะที่แบบกำลังชี้นิ้วนะครับตรงบริเวณเจนอนะผมตรงนี้น่าจะเป็นเอาไว้ให้เรากดอีเวนต์ละมั้งนะแล้วก็มี รถอินซาซิบันนะครับของกาโร่นะครับแล้วก็มีรูปโปสเตอร์อะไรไม่รู้นะครับตรงกลางนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่น่าจะแจกรูป ตัวละครเคลื่อนไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็อันที่สองนี่ก็น่าจะเป็น หรือว่ามันคนละอันกันวะเดี๋ยว คือตอนที่ผมดูเนี่ยคือไอ้30 วันกับ ไอ้อันที่กาโร่ที่เราเห็นเนี่ยมันคืออันนี้หรือเปล่าวะมันคนละอันกันปะเนี่ย แสดงว่ามันมีกิจกรรมอื่นแยกมาเหรอ เฮ้ยแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเหมือนจะเป็นให้เราขุดบล็อกนะผมนะอันล่างสุดนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่4ปุ่มข้างล่างของไซตามะนะผมก็คือมีปุ่มของของขวัญนะครับแล้วก็ ปุ่มรูปกาโร่ผมสีแบบ <laughs> สีขาวมาเลยครับแล้วก็ เหมือนจะเป็นรูปตารางของปฏิทินนะครับมีกล่องด้วยนะครับน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เหมือนจะมีร้านค้านะครับให้เราแลกด้วยนะอู้นะครับอู้หูเลยนะผมนะแล้วก็ที่เราสังเกตเห็นก็คือมันจะมีรูปหมัดนะผมนะที่เป็นเขาเรียกว่านะเหมือนโทเค็นนะครับผมนะมีอยู่ประมาณ555นะครับของคนนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับนะนี่ช่องคนนี้เลยนะครับ รวมๆก็3นาทีอย่างแรกคือนี่นะอันนี้เขาน่าจะกดของอันนี้แน่ๆเลยทุกคนนะก็คืออะไรนะ นี่ ลืมให้ดูโลโก้ของนี่คือโลโก้ของช่องคนนี้นะครับเผื่อใครอยากติดตามนะ <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ขออนุญาตแล้วนะครับผมนะมีเครดิตทิ้งไว้ให้ด้วยนะผมนะ ถือซะว่าโปรโมทกันครับอย่างแรกคือเขาเนี่ยน่าจะกดตัวของกล่องของขวัญนั่นเองครับผมนะ ก็อย่างแรกเลยคือเขาจะแจกเหรียญนะครับเป็นโทเค็นนะผมจำนวน5เหรียญนะอันนี้คือเรารับแน่นอนแล้วก็ เหมือนมันจะมีกล่องด้วยนะครับไอ้กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มนะครับเป็นของ น่าจะเป็นเหรียญปะอาจจะเป็นเหรียญก็ได้นะครับ แล้วก็มีแบบเติมเงินนะครับมีตั๋วม่วงใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีของอื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบ <coughs> เอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อัพค่าไม่ใช่ขั้นเนี่ยพูดผิด <laughs> เอาไว้อัพพวกของอะไรต่างๆนะผมนะ ประมาณนั้นนะครับ ขออภัยนะถ้าผมลิ้นพันหรือยังไงนะครับ ล่างสุดก็จะเป็นประมาณนี้ผมนะโห128หยวนเลยเหรอโอ้ เยอะสุดคือ648หยวนเท่าไหร่วะประมาณสัก 3-4 พันวะ นะครับ ก็จะเป็นพวกแบบเพชรนะครับ แล้วก็ พวกการ์ดไม่ใช่การ์ดเดี๋ยวเขาเรียกว่า item เอาไว้อัพนะผมบ้านนะ นี่เขาจิ้มให้ดูนะครับ นี่มันคืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ใครที่รู้เนี่ยก็บอกด้วยนะ อาจจะเป็นพวกแบบใบก็ได้เนาะพวกแบบใบอัพตั๋วไอใบอัพดาวอะไรเงี้ยอาจจะประมาณนั้นนะทุกคนนะ ใครที่รู้เนี่ยก็สามารถที่จะ แปลตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเราไปกันต่อเลยนะครับผมนะ <coughs> เราดูกิจกรรมกันต่อครับกิจกรรมตรงนี้นะครับถ้าที่ผมดูเนี่ยเหมือนว่าจะให้เราเติมด้วยนะครับ บอกแล้วว่า เลยนะผมนะ กิจกรรมนี้ เท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่านะสายฟรีแล้วเนี่ยคงจะลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าโดยปกตินะ ถ้าราคามันเนี่ย สมมุติละกันสมมติถ้ามันเป็นราคาทั่วไปเนี่ยผมว่าอยู่ที่ประมาณ349 บาท อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมเดาๆนะผมนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ผมเพราะว่า คือกิจกรรมแบบเนี้ย <laughs> ส่วนใหญ่อะมันจะคล้ายๆเหมือนเราเติม support อะเข้าใจไหมแต่นี่แค่เป็น support ของกาโร่นะครับ กิจกรรมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่คือของข้างล่างนะ แล้วข้างบนนะครับมี item ด้วยของข้างบนก็ข้างดีอยู่เหมือนกันดีอยู่เหมือนกันข้างบนนะเพราะว่ามันยังมีแบบแจกตัวม่วงตัวแดงอยู่นะครับยังมีแจกอยู่นะ เลเวล50แล้วนะครับ ก็ยังมีของปกติเลย เหมือนเราเติม support นะผมนะปกติเลยนะครับนี่70ไม่ต้องแปลกใจครับเสียงหมากูเอง รู้สึกว่าอันสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เลเวล70นะครับ เราจะได้ตัวดำ2ใบนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเติมเนี่ยก็อยู่ที่ตัวดำ10ใบนะครับ เหมือนว่าให้เราเนี่ยเติมเนี่ยเพื่อจะไปเอาตัวของโทเค็นเพื่อจะไปแลกนะผมนะ ถ้าที่ผมสังเกตนะ แต่ราคาเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องรอดูก่อน ผมเพิ่งเข้าดูพร้อมทุกคนเลย อ๋อ นี่ไงอันนี้คือตรงเก็บนะครับ ให้เราทำ quest นะ EXP นะผมนะ ส่วนราคาเนี่ยผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่เท่าที่ผมเดาน่าจะ349 บาทแน่นอนครับ ความคิดผมนะ ความคิดผมล้วนๆ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> นี่โอ้ ทำ quest นะผม โอเค ต่อไปครับผม นี่ที่หลายคนเนี่ยอยากรู้นะครับว่า 30 วันมันมีอะไรบ้างครับผมนี่นะครับ มาแล้วนะครับ กิจกรรมแจกกาโร่ skin นะครับผมนะ มีเวลาคือ 30 วันนะครับ ก็แจกอย่างที่เห็นเลย ตัวดำ5ใบนะครับ ตัวแดงเท่าที่ผมดูเนี่ย40 ใบนะครับ ตรงนี้นะตั้งแต่10 วัน 10 วัน 12 วัน แล้วก็มีตัวม่วง10 ใบ เฮ้ยเป็นแจกเยอะจังวะ โอเค วันที่16ขึ้นไปนะครับจนถึงวันที่25มีแจกเลือกหินนะครับ แล้วก็แจก ตัวอัพดาวนะครับก็คือสุ่มอัพดาวนั่นแหละแล้วก็เศษต่างๆนะผมแล้วก็ตัวดำอีก แล้วก็เป็นตัวของ ตัวดำเนี่ย5ใบรวมๆคือ10ใบแล้วอันนี้ กิจกรรมนี้แจกไปแล้ว10ใบแล้วนะ ถ้ารวมกับของกิโลตอนที่ผมสังเกตนะรวมทั้งหมดกิจกรรมในตอนก่อนหน้านี้รวมทั้งหมดกิจกรรมกิโลแล้วก็กิจกรรมอื่นนะครับรวมๆเนี่ยเขาแจกไปแล้วประมาณ80ใบใช่ไหมตามที่เราดูในข่าวของ วันพันแมนในกลุ่มเราใช่ไหม บวกกับกิจกรรมนี้เข้าไปอีกรวมๆก็คือแจกไปแล้ว10ใบก็เป็น90ใบแล้วทุกคนอู้90ใบแล้วว่ะน้อง login แค่25วันก็ได้แล้วนะครับ อีก10ใบนะ โอเค วันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเขาแจกตัววุฒว่ะเชีย5ใบเว้ย แล้วเขาแจกเป็นเหมือนเป็นตราเอาไว้อัปเกรดนะผมหนึ่งขั้นนะผมนะวันที่30นะผมส่วนตัวละครเนี่ยไม่ต้องห่วงครับก็กดรับตรงนี้ผมเห็นไหมเนี่ย1/30นะผมครบ30เมื่อไหร่ก็รับได้เลยนะครับเย็ดเค เฮ้ยแจกตัวดำ10ใบแล้วก็แจกตัววุฒ10เอ้ยตัววุฒ5ใบอีกเย็ดเคไอ้เหี้ย โอ้โห เอาว่ะน้องๆเชี่ยนี่มาแล้วครับผมอ๋อมันคือกิจกรรมต่อรูปกาโร่เว้ย นะครับหมายถึงอันนี้นะไม่ใช่หมายถึงกิจกรรมทั้งหมดนะหมายถึงกิจกรรมตรงนี้นะผมนะ โอ้ยต่อรูปกาโร่ด้วยว่ะมีของอะไรบ้างวะเขาบอกป่าวะเดี๋ยวผมดูก่อน นี่ อย่างแรกเลยที่ได้แน่นอนคือ50เพชรใช่ไหมแล้วก็ ที่อัพเวลนะผมนะเป็นโซดานะครับโซดา เอาเป็นว่ามันเหมือนโค้กแล้วกัน10อันนะครับแล้วก็ เหรียญอีกแล้วนะครับให้เราไปเอาไปแลกนะผม50เหรียญนะครับน่าจะได้แน่นอนแหละส่วนข้างล่างก็น่าจะเป็นสุ่มนะครับมีตั๋วม่วงอีกแล้วเย็ดแม่มึงจะแจกตั๋วม่วงอะไรเยอะแยะวะมึงรู้ไหมว่าตอนนี้กิจกรรมที่มันแจกอยู่ปัจจุบันนะครับทุกคนนะของเซิร์ฟจีนเนี่ย คือแม่งแบบ แม่งจะแจกเป็น60-70ใบแล้วทุกคนคือจะการันตีแล้ว80ใบอ่ะคือใครที่เล่นช่วงนี้นะคือมึงแบบสุดยอดเลยอ่ะคือแบบมึงเกิดแน่ๆในเซิร์ฟใหม่อ่ะใครที่เล่นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟจีนตอนนี้นะรีบเล่นเซิร์ฟใหม่ครับเชื่อผมของแจกโคตรเยอะแล้วหวังว่าทุกคนจะไม่พลาดนะผมย้ำไว้ก่อนนะมันเป็นอีเวนต์ทุกคนมันไม่ได้เป็นตลอดไปนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เล่นในช่วงนี้นะครับก็ ไปเล่นช่วงปีหน้าหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้แจกแบบนี้แล้วนะครับก็เสียใจกับคนที่ไม่ทันด้วยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้กลับมานะครับส่วนคนที่กลับมาแล้วก็ดีใจด้วยนะผมว่าคุณทันกิจกรรมวันที่12ทุกอันเลยนะครับ ไอ้เชี่ยโอ้โหแม่ง เอาจัดนะครับเชีย โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยนะครับกดแบบตึ๊ดแล้วก็นี่อย่างนี้เลยนะครับ อ๋อนี่มันมีอีกนะครับนี่ถ้าเราอัปเกรดไปแล้วรอบนึงเราจะได้เป็น แม่งแจกยับอ่ะ นะครับ แจกรีนะผม2ใบนะแล้วก็แจกเศษอีก5แล้วผมแม่งมาอีกแล้วโทเค็น10อันนะครับบอกแล้ว โทเค็นเอาไปแลกแน่ๆนะครับ โอ้ดูครับ โอ้มีแลกอันนี้ด้วยกรอบด้วยเจ็ดเคกรอบอะไรวะกรอบจีนบอกวะ โอเคอันนี้นี่มันคือนี่ไงทุกคนมันเอาไว้ขุดเว้ยนี่เชี่ย เอาว่ะมันคือ น่าจะเป็นการขุดไปเรื่อยๆทุกคนแล้วเราเอาของนะแล้วแบบมันจะมีเหมือนเป็นเขาเรียกว่าชั้นใต้ดินให้เราลงไปวะผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวลองดูดิมันจะเล่นยังไง อ๋อนี่มันมีของแต่ในชั้นอยู่นะนี่เราอยู่ชั้น1นะครับนี่ อารมณ์เหมือนเราขุดแผนที่อะทุกคน เหมือนคุยขุดแผนที่ เฮ้ยเดี๋ยวกิจกรรมอะไรกิจกรรมอะไร อุ้ยมันคือกิจกรรมเติมแล้วเราได้รับของเว้ย เย็ดแม่ 2,688 แบงค์1แบงค์เท่ากับ5บาทโอ้โหลูกมึงต้องคูณไป 2,000 กว่า โอ้โหเย็ดแม่เป็นหมื่นนะกูบอกเลยไม่หมื่นก็ 20,000 แล้ววะ เฮีย มันคือกิจกรรมสำหรับคนที่มีเงินนะผมโอ้โหผมบอกนะ ใครที่ มึงไปซื้ออะไรนะเขาเรียกว่านะไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบซื้อตั๋วดำนะไปสุ่มตั๋วดำหรืออะไรเงี้ยคือคุณพลาดเลยเว้ยเพราะว่าคือความจริงอ่ะเรารอวันที่12ก็ได้เว้ยเพราะว่าวันที่12อ่ะมันเหมือนเอาไว้ทำสำหรับคนที่ไม่ทันกาโร่อ่ะในช่วงต้นเกมอ่ะเข้าใจไหมในช่วงต้นที่มันมานะครับเพราะว่าช่วงของวันที่12อ่ะจะเป็นช่วงของวันที่เหมือนกิโลเอ้ยไม่ใช่กิโลไอ้กาโร่เนี่ยเหมือนจะเอาออกนะครับผมนะแต่ก็น่าจะยังอยู่ใช่ไหมประมาณ1วันมั้ง นะครับก็เอาเป็นว่าใครที่ไม่ทันพวกแบบ ของนะครับหรือว่าไม่ทันอาวุธนะฮะมึงก็จัดในนี้ได้เลยนะครับโอ้โหแล้วไม่ของไม่ยังเยอะน้องๆของเยอะจัดเลยดูมันดิดูมันแจกดูโอ้โห หินฮีโร่หนึ่งด้วยหูย เชี่ยคือมันแจกฟรีนะตรงนั้นอ่ะโอ้ยดิเอาละครับนี่ชั้นแรกนะครับมี เหมือนว่าจะเป็นตัวละครให้เราเลือกนะผมนะเป็นหน้าโปรไฟล์นะแล้วก็ <laughs> เย็ดแม่ <laughs> ขออุทานเลยแล้วกันนะผมขออภัยเรื่องคำหยาบนะครับแต่ว่านี่คือช่องผมเนาะช่อง The God มันเป็นอย่างนี้แหละคือ ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้เว้ยไอ้การ์ดที่มันเอาย่อยอะแม่งเอาอีกแล้วทุกคนมันแจกแล้วเว้ยคือแบบก่อนหน้านี้เหมือนมันแจกไป2ใบนะ <coughs> รอบนี้แจกแล้วไป3ใบโหกูบอกเลยนะใครที่บอกว่าเซิร์ฟแม่งแบบใกล้จะพังอย่างเงี้ยแล้วมึงแบบมึงอยากได้ตัวย่อยอย่างเงี้ย แล้วใครแบบไม่มีการย่อยนะคือวันที่12อ่ะคือมึงเกิดอ่ะมึงเกิดเลยอ่ะมึงดูดินี่คือชั้นแรกครับทุกคนนะ เชียอันนี้คือชั้น2นะครับชั้น2ก็จะเป็นของประมาณนี้นะ อ๋อมีตรานักบวชนะครับแล้วก็เฮ้ย กูเพิ่งสังเกตเห็นว่าไอ้ชั้น1ก่อนหน้านี้กับชั้น2อ่ะมันมีไอ้ชิ้นแรกอยู่เว้ยก็คือ ให้เราสะสมพวกแบบเขาเรียกว่ารูปโปรไฟล์นะครับเป็นรูปความทรงจำของกาโร่นะครับ ถ้าเราสะสมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดล็อกพวกแบบ damage นิดนึงพลังโจมตีนิดนึงนะครับโอ้เอาวะ เอาวะเอาวะ โอเคชั้น3ทุกคนชั้นที่3มันมีหินให้เลือกเว้ยทุกคนมันคือหินอะไรอ่ะ มันเป็นหินปลุกตื่นทุกคนไอ้ยี่ชั้น3มันมีหินปลุกตื่นทุกคน หินปลุกตื่น เฮ้ยมันเป็นของ SNR บวกว่ะ เอาแล้วไง แล้วไอ้เคคนนี้แม่ง อยากได้ไงโอ้โหอีสุดตีเลยเอาอีกแล้วกูบอกเลยช่วงของวันที่12แม่งเป็นช่วงนรกแตกครับใครที่บอกว่าโอ้วันที่12นะโอ้ต้องทำ quest กาโร่ไอ้ quest อะไรนะไอ้ที่มันเป็นตราปั๊มใช่ไหมเอาหินกาโร่โอ้ต้องทำอย่างนี้ น้อง <coughs> พี่ขอพูดตรงๆเลยน้องคือน้องเหมือนน้องแบบไม่เคยสงสัยนะครับคือ พอมันมีกิจกรรมใหญ่ๆพอมันมา quest มันมาไม่หยุดเว้ยเข้าใจไหมผมเคยเล่าเรื่องนี้ในไลฟ์สดไปแล้วทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมเข้าใจทุกคนแบบว่าไม่รู้เนาะแต่นี่ผมอย่างที่ผมบอกมาเลยทุกคนกิจกรรม ที่ทำให้เราเนี่ย เล่นกันยับยับเลยนะผมนะเฮ้ยนี่ครับผมนะไปกันต่อครับ อุ้ยนี่มันคืออะไรมันคืออะไรทุกคนแปลผมหน่อยแปลผมหน่อยไปหนึ่งทุกคนแปลผมหน่อยครับเมื่อกี้ตัวของเจ้าของคลิปเขากดให้ผมนะทุกคนแปลผมหน่อยครับแปลผมหน่อยนะครับ แปลผมหน่อยนะ นี่แปลผมหน่อยครับมันคือตัวอะไรครับทุกคนคอมเมนต์มาครับนาทีนี้ครับผม คอมเมนต์มาครับนาทีนี้ครับมันคือตัวอะไรอ่ะมีทั้งหมด4ตัวนะทุกคนนะมันคือตัวอะไรอ่ะทุกคนตัวอะไรคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับอยากรู้นะครับอาจจะเป็นตัวแบบเก่าๆก็จริงนะแต่ผมว่ามันต้องไม่ซ้ำกับตัวที่มันเคยแจกแน่ๆ ตัวอะไรวะ เอ้ยเอาว่า แม่งตื่นเต้นไหม อ๋อแล้วก็ชั้นที่4นะครับเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแค่แจก โอ้ เย็นแม่แจกเศษกาโร่อีกแล้วโอ้กูบอกเลยใครที่สุ่มมันแรกคือมึงแบบแล้วมึงมาวันนี้อ่ะคือมึง5ดาวแน่ๆมึง5ดาวแน่ๆครับกูบอกเลยนะครับคือ5ดาวจะจัดเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็มี อะไรนะ อาวุธนะผมนะสุ่มอาวุธนะผมสีทองนะ ที่น่าสนใจอยู่นะครับ ชั้นสุดท้ายนะผมชั้นที่5นะครับชั้นที่5เนี่ยก็มี ไอเทมที่เอาไว้อัปเกรดพวกชิปนะครับผมอันใหม่นะแล้วก็เป็นให้เราเนี่ยสะสมอะไรสีแดงๆเนี่ยเพื่อจะไปซื้อ ไม่ใช่ซื้อแต่ใช้คำว่าแลกดีกว่ามันเอาไว้แลกพวกแบบ <coughs> rune นะครับประมาณนี้นะโอ้ยกิจกรรมแม่งดีจัดเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีดีว่ะดีว่ะอันนี้ดีเว้ย นะครับมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม ผมอยากรู้ว่าเขานี่โอ้โหมาแล้วไง กิจกรรมกาโร่ยังไงล่ะน้องชายมาแล้ว นะครับนี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับนี่แต่ว่าเท่าที่ผมดูนะสัปดาห์แรกกับสัปดาห์2ไม่มีให้ซื้อเขาเรียกว่าหินฮีโร่นะครับบอกไว้ก่อนนะผมเช็คให้แล้วนะครับ ไม่มีแบบเซิร์ชนะครับแล้วก็ไม่มีแบบเซิร์ชเพชรด้วยนะผมไม่มีนะ น่าจะอยู่สัปดาห์ที่3กับ4นะครับนี่ไม่มีนะเห็นไหม ไม่มีนะครับ <coughs> ยังไม่มีนะ สัปดาห์ที่3นะครับมาดูกันมีไหมเอ่ยสัปดาห์ที่3นะครับ สัปดาห์ที่3นะครับเหมือนว่าจะไม่มีนะครับโอ้โหอ่ะไม่มีได้ไงวะเฮ้ย เอาดี เอาดีดีสัปดาห์ที่4อ่ะอย่าบอกไม่มีนะมึงฮาแล้วเนี่ย คนดูฮาเลยนะกูก็ฮานะเพราะกูไม่รู้ สัปดาห์ที่4ไม่มีครับโอ้เรียบร้อย กูนึกว่ามีนะเนี่ย โอ้ my god เรียบร้อยครับอ้าวคนสุ่มการโลกตอนนี้ก็คือแบบสุ่มเลยต้องรีบสุ่มนะทุกคนนะ โอเคก็อย่างที่เห็นครับก็ <laughs> คือไอเราก็แบบคาดเดาไปสักไกลว่าเขาจะแจกหินเพิ่ม คือมันไม่แจกเพิ่มนะผมเอาละครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปของกิจกรรมนะครับผมในกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับผมจะสรุปให้แบบย่อๆแล้วกันนะเอาแบบที่ผมเข้าใจนะแต่ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ กิจกรรมเนี้ยเน้นเก็บไอเทมก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> โทเค็นนะผมเป็นโทเค็นก็คล้ายรูปเหรียญนะครับ ให้เราเนี่ยไปแลกของต่างๆนะผมนะส่วนหินกิจกรรมของกาโร่เนี่ยที่หลายคนบอกว่ามันอาจจะต้อง search ใช่ไหมทุกคนต้องคิดใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่มีนั่นเองนะผมนะตั้งแต่สัปดาห์1จนถึง4นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลังเลว่าเฮ้ยเอากาโร่ดีไหมผมแนะนำว่าสุ่มกาโร่ไปครับผมเพราะว่า <coughs> ถ้าเองเนี่ยจะเอากาโร่ในช่วงเดือน12เนี่ย น้องต้องไปสุ่มฮีโร่ตัวอื่นครับผมเพื่อจะเอาหินมาประมาณ3ก้อนเพื่อจะมาปลดล็อกตรงนี้ครับผมและถามว่ามันมีเพิ่มโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินหรือไม่ต้องจ่ายตังค์ไหมพี่คือไอ้เรื่องของการเติมเงินอ่ะมันมีวิธีอยู่ไว้ก็คือแต่ว่าต้องเติมเงินอย่างประเด็นมันไม่มีแบบไม่เสียเงินเนี่ยก็คือตรงกิจกรรมที่เราเคยดูไปเมื่อกี้ก็คือ กิจกรรมที่มันต้องเติมให้ครบจำนวนแบงค์นะครับผมนะ ซึ่งไอ้จำนวนแบงค์เนี่ยคือมันต้องเติมประมาณเหมือน200-300ใช่ไหมเป็นแบงค์นะครับก็หลายร้อยอยู่แหละตังไทยนะครับหลายร้อยประมาณถึงพันได้อยู่นะครับเพื่อเราเนี่ยจะเอาหินฮีโร่มา1ก้อนนั่นเองนะผมนะ ส่วนกิจกรรมนี้ก็อย่างที่ผมบอกผมก็คือต้องเติมนะครับเป็นพาสนะผมนะก็น่าจะราคา349ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ผมแค่เดาเฉยๆนะครับ เท่าที่ผมดูนะ นะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็น่าจะเป็นพวกแบบแจกเพชรนะผมนะแจกเพชรเล่นกิจกรรมทั่วไปนะครับไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับผมนะ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ก็ไม่มีการแจกหินเพิ่มนะครับผมก็ใครที่รอนะผมนะว่ามันจะแจกหินเพิ่มหรือไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็เสียใจกันด้วยนะครับส่วนกิจกรรมแจก30วันโอ้ไม่ต้องห่วงครับแจกยับยับนะผมนะยับยับเลยนะครับผมนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับส่วนใครเนี่ย เวลาผมแบบอะไรฟังผมแล้วกันนะครับฟังผมไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยขออภัยล่วงหน้าด้วยเพราะผมเป็นคนที่ พูดเร็วนะครับนะก็อาจจะแบบทำให้การพูดหรืออะไรเนี่ยอาจจะขัดหูหรืออาจจะพูดอะไรที่มันย้อนแย้งไปหน่อยนะผมแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นในนี้ คือของจริงที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยและจีนในวันที่12นะครับผมนะนี่คือการ spoil ล่วงหน้านั่นเองครับผมแล้วเจอกันใหม่นะผมนะผมไปละ บ๊ายบายครับผมจู๊ฝากติดตามด้วยนะครับ